วันนี้ก็จะพามาชมนะครับผมมาพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางที่ผมพกติดตัวเป็นประจำนะครับผมจะเป็นอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปชมกัน ในคลิปนี้ครับผมไปกันเลย เป็นกำลังใจให้กับช่องเราช่อง 1Y1 Channel อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางที่ผมเนี่ยพกติดตัวอยู่เป็นประจำนะครับผมก็จะมีนะฮะทั้งหมด เยอะอยู่ที่ใช้ติดในติดกระเป๋าติดตัวเวลาเดินทางไปโน่นไปนี่นะครับผมก็จะมีอยู่หลายอย่างหลายอัน ก็คงจะเริ่มกัน แยกเป็นพระเครื่องรางเนาะจะเข้าใจนะครับ นะครับผมเริ่มจากเครื่องรางก่อนนะครับอันนี้เป็น ตัวแรกอันนี้เป็นเบี้ยแก้ของพระอาจารย์ที่บ้านนะครับผมให้มา อันนี้เพิ่งได้มาพกเพราะว่าปีนี้เป็นปีชงนะครับผมเกิดปีมะแมนะครับผมก็เลยต้องพกเบี้ยแก้ไว้นะครับผมเป็นที่บ้านนะครับผม อันนี้ จากพระอาจารย์แถวบ้านนะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นตัวนี้ครับตัวนี้เป็นมีดหมอนะครับผม ของหลวงพ่อเดิมนะครับผมหลวงพ่อเดิมได้มานานแล้วนะครับผม มีดปากกานะครับผมของหลวงพ่อเดิมนะครับก็เก่าๆนะครับผม ไม่ออกครับ นี่ สนิมกินแล้ว <laughs> ไม่ได้ถอดนานนะครับผมมีดหมอนะครับผมก็ได้มานานนะติดตัวนะครับผมแล้วก็จะมี อันนี้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับผม องค์นี้ก็ <laughs> เหมือนมีอะไรติดอยู่นะครับคือตอนผมได้มาผมเอาเข้ากรอบไม่มีติดนะครับไม่รู้ว่า ท่านไปกัดอะไรมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเป็นเขี้ยวเสือเก่าๆของหลวงพ่อปานนะครับผมนะฮะ เขี้ยวจริงนะเขี้ยวจริงนะครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นหมากทุยนะครับผมก็ได้มานานแล้วเหมือนกันนะครับผม เป็นหมากทุยนะครับก็เก็บไว้ติดตัวนะครับผม แต่ก่อนไม่มีเบี้ยแก้ก็ใช้หมากทุยแทนนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น แถวบ้านเรียกว่าเครือเขาหลงนะครับผมเป็น เครื่องรางด้านของการ เมตตามหานิยมนะครับผมไว้กับเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า พูดคุยกับคนนะครับผมคนจะ นิยมชมชอบนะครับก็พกติดตัวไว้เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมพกติดตัวไว้นะครับ แล้วก็จะมีรูปนะครับผมรูปของ เซียนแปะลงสีนะครับอันนี้พี่ชายให้มานะเพราะผมทำการค้าขายด้วยนะครับก็เลย พกติดตัวไว้นะครับกับเซียนแปะลงสีนะครับผม แล้วก็เป็นพระเครื่องก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ5องค์นะครับผมเริ่มองค์นี้แล้วกันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระห้าพี่น้องนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับผมองค์นี้ได้มา ไม่นานนะครับผมเป็นพระเนื้อเงินนะครับผม ขึ้นคอแล้วแต่หนักนะครับผมวัดโสธร ธารามวิหารอำเภอเมืองครับนี่เป็นพระเนื้อเงินนี่เงินจริงนะเงินแท้เงินแท้ครับ แต่ว่าไม่ได้ห้อยคอว่า เคยขึ้นและหนักก็เลยเอาออกนะครับผม อันนี้เป็นพระเครื่องบ้านผมนะครับเป็นพระบางลำพูนนะครับผมเป็นพระเก่าอีกองค์หนึ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กนะครับผม องค์นี้ก็พร้อมกรอบเดิมๆนะครับผมได้มานาน นะครับผม แล้วก็จะเป็นองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานนะครับองค์นี้ พระอาจารย์ให้มานะครับผม ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กวัดนะครับผมได้ติดตัวมาตอนนั้น น่าจะประมาณม.2 ม.3 นะครับผมตอนนี้ผม จบปริญญามาก็หลายปีแล้วได้มาเกือบ10 ปีนะครับองค์นี้ติดตัวตลอดนะครับผม แล้วก็จะเป็นสมเด็จครับผม องค์นี้เป็นสมเด็จที่เก็บเพราะว่ารูปทรงท่านคล้ายๆกับงาช้างนะครับแต่ว่าท่านเป็นเนื้อดินนะครับแต่ว่าสวยสวยสวยจริงนะครับ ก็จะเอาพกติดตัวไว้นะครับเนี่ย องค์นี้สวยนะครับสวยมาก แล้วก็จะเป็น หลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณองค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณนะครับเป็น นี่นะฮะหลวงพ่อคูณนะครับผม เหรียญรูปไข่นะครับผม เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ผมเกิดวันจันทร์นะครับผมก็เลยต้องพกพระนาคปกไว้ด้วยนะครับผมเป็นนะฮะ คูณพันล้านหลังนาคปกนะครับองค์นี้พระแท้นะครับรับประกันแท้ด้วยนะครับผมปี39นะครับผมนะฮะ สวยกิ๊บนะครับองค์นี้นะครับผม เป็นพระติดตัวนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็องค์สุดท้ายนี่คือ เช่าพระกับน้องที่รู้จักกันในเพจนะครับเขาให้มานะว่าเป็นพระที่ดีเขาเขียนอย่างเงี้ย ของดีนะพี่เก็บ ไว้ให้ดีอะไรเงี้ยผมเก็บมาเป็น หลวงพ่อ รถครับผม วัดหนองอะไรเนี่ยสักอย่างนึงผมจำไม่ได้นะผมเนี่ยเป็นพระใหม่ที่เขาบอกว่าดีแค่เก็บผมก็จะเก็บนะเนี่ย ติดตัวผมนะเป็นหลวงพ่อรถนะครับผมเดี๋ยวดูอีกทีครับ หลวงพ่อรถวัดไหนเนี่ย น้องเขาให้มาเราก็เก็บนะครับผมเป็นคนที่เชื่อคนง่าย เปล่าหรอกเขาให้มา เมื่อเขาว่ามันดีมันก็ต้องดีครับนี่นะครับผม เป็นหลวงพ่อรถนะครับผมวัดอะไรเนี่ย ไม่โฟกัสเลย วัดสอนดีศรีเจริญว่ะไม่แน่ใจครับปทุมธานีนะครับผมเป็นพระที่ดีองค์หนึ่งเป็น พระเมตแตงหลวงพ่อรถนะครับผมเนี่ย นะครับผม เนื้อเงินนะครับก็สวยๆนะครับได้มานะครับ นี่ก็คือพระเครื่องและเครื่องรางทั้งหมดที่ผมพกติดตัวเป็นประจำนะครับผมก็จะมีนะครับคร่าวๆก็จะมีนาคปกของวันจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีพระเครื่องที่ใช้มานานแล้วก็มีพระพี่น้องนะครับผมศักดิ์สิทธิ์มากนะครับตรงนี้นะครับเนื้อเงินเงินแท้นะครับผม นี่ครับทั้งหมดที่ผมพกติดตัวอยู่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมและก็รับฟังนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้สวัสดีครับผมสาธุ